สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้ำเพชรอีกครั้งหนึ่งนะ ในวันนี้ เราก็จะมาดัดแปลงโลโก้ของเราเนาะ มา จากที่โลโก้ จากที่เราได้ดูคลิปที่ เราทำ เอ่อ ทำอะไรวะ <laughs> ลืม ทำคลิปที่แนะนำตัวเองในกาชาไลฟ์นะคะ เราก็ได้ทำการดัดแปลงใหม่นะคะ แล้วก็ได้ทำการคิดที่จะดัดแปลง ตัว อันนี้ใหม่นะ ซึ่งส่วนบนเนี่ยมันเป็น น้ำเงิน ส่วนล่างมันเป็นสีดำใช่ไหม ฉะนั้นเราจะ แก้ไขทุกสิ่ง กลับไปนะคะ เปลี่ยน layer เป็น layer ปัจจุบัน เราจะมาแก้ไข ตัวหูอันนี้นะฮะ มา เปิด layer ปัจจุบันนะฮะ ให้ซูมเข้าไปในอันนี้นะฮะ แล้วก็วาดเลย ขอเช็คให้แน่ใจก่อนนะว่านี่คือปากกา นี่คือยังลบ ขอแก้ไขขยายนิดนึง ประมาณนี้ โอเค ต้องกว้างๆนี้หนึ่งมา ทีนี้เราก็ต้องกดเข้าไปที่แปลงสีนะฮะ เพื่อแก้ไข อืม เอิ่ม เออ เราได้ไอเดียแล้วนะทุกคน อุ้ย เลอะอะไรเนี่ย เลอะอะไรเนี่ย ลบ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  ดูสิ โอเคหายไปละ เราจะลบแล้วไอ้นี่ใหม่นะทุกคนนะ ลบหูแมวออกไป โอ้ยโอ้ยบักเอียงวะเนี่ย โอเค ในเกมเนี่ยมันเป็นสีม่วงใช่ไหมทุกคน เราจะแก้ไขเป็นสีน้ำเงินนะ แป๊บหนึ่งไม่สวย อืม อ่ะ เรามีไม้บรรทัดนะทุกคน นี่ เส้นแดงซะด้วย ชึบ อันนี้ยังลบ ดีแหละที่ต้องการ นี่แหละ เก็บไม้บรรทัดนะฮะ เพื่อความสบายตาสบายใจ นี่เลย ทีนี้ให้เราทำสีน้ำเงิน น้ำเงินแบบเข้มๆเลยนะฮะ มา จึบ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  ปิดไปดิ้งไปดิ้ง มา ทีนี้เราก็จะนำเจ้าไม้บรรทัดอันเดิมนะฮะ มาลบส่วนบนออก ส่วนล่างด้วยนะคะ เพราะว่ามันลบโดนไปแล้ว ทีนี้เราก็จะใช้เจ้าตัวเดิมนะฮะ จึ๊บจึ๊บ อุ้ยตา จึ๊บจึ๊บ ต้องประมาณเส้นไหนวะ เส้นนี้เหรอ ไม่สวย เอาใหม่ อืม ประมาณนี้ก็ได้ ปึ๊บปึ๊บ ลบมันให้หมดเลยแล้วกันเอาใหม่ โอเค ตั้งสมาธิ หยุด ลบตรงนี้ออก อย่า อย่าพึ่ง โอเค ชึบ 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 แก้ไขใหม่จ้ะ อืม เล็งดีๆนะฮะ นิ้วต้องดีจริงนะ โอ้ย ประมาณนี้ แล้วก็โอเค ทีนี้ให้เรากลับไปที่เดิมนะฮะ นี่ ถ้าเป็นแบบนี้ได้แล้วเนี่ย ให้เราเพิ่มความเข้มของสีนะฮะ เดี๋ยว ย้อนกลับ แป๊บหนึ่งนะทุกคน เอาไม้บรรทัดออกก่อน อันนี้ปากกาป่ะ ทีนี้ให้เราระบายไอ้ส่วนที่เราทำเมื่อกี้นะทุกคนนะ ปิง เสร็จแล้ว ทุย โอเค ทีนี้เราก็จะลบส่วนนี้ออก เยี่ยมออง เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ให้เราวาดหูแมว นะฮะ ปากกาดำไปเลยแล้วกัน มา อุ้ย อันนี้ยังลบ อุ้ย ยังลบขอกว้างๆหน่อยฮะ ยังลบทำไมมันแคบจังเลยอะ นี่ยังลบจริงปะเนี่ย ทำไมปากกามันยังใหญ่กว่าเยอะเลยอะ ระวังอย่าให้ไปโดนโลโก้อันนี้นะฮะ อันนี้ปากกา อันนี้ยังลบ โอเค ลบก่อน ลบให้สะอาดนะคะ เราจะได้วาดง่ายๆ มา ไอ้ตรงคำ คำ คำ คำว่าบลาบูเนี่ย ให้เรานะคะวาดเป็นหูแมว อุ้ย โอ้อันนี้แน่เลย เฮ้ย ทำไมไม่ใช่อ่ะ เอ้า กลายเป็นสีขาวได้ไงวะ เราไม่ได้ใช้คอมทำนะทุกคน เราใช้แท็บเล็ตทำ อันนี้ลบง่ายขึ้นไหม ก็ค่อนข้างที่จะง่ายขึ้น มา เราต้องวาดใหม่นะทุกคน ไม่สวย เสร็จละ เสร็จซะที่ไหนเราหุย มันยังไม่โค้งดีพอทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะตัดมาตอนที่เราทำเสร็จแล้วนะทุกคนนะ ทุกคนเราเปลี่ยนวิธีนะ เราจะทำ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะทุกคน เราจะเพิ่ม layer สีฟ้าลงไป นั่งนวงตั้งตวง ปึ๊บประมาณนี้ และให้เราย้ายน้องออกมา ทำยากมาก โอ้โห ขนาดย่อส่วนเฉย สองร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยหกสิบสี่ ได้แล้วนะทุกคน ทำตั้งนาน ตอนนั้นสิ่งสายไล่มวนม้วนม้วนต้องสวยแต่อยู่ไว้ไว้ เออนี่ยังมองแต่ฉันว่าเชื่อใจฉันไปไม่ฟู สิยืนอยู่เฮ็ดอิหยัง กัน ได้แล้วทุกคน ทำนานมาก เมื่อยสุดๆเลย โอ้ยเจ็บแขน โอเค งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ บ๊ายบาย